ยกเครื่องใหม่หน่อยทำเอาแฟนๆเนี่ยฮือฮากันไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ นี่ดูภาพซะก่อนหล่อไม่แพ้กันเลยทีเดียว หลังจากที่นักร้องชื่อดังอย่างพี่แมว จิรศักดิ์นะครับตัดสินใจที่จะทำศัลยกรรมเสริมหล่อครั้งแรกในชีวิตนะครับ งานนี้ก็บอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆ เพราะดูแล้วเนี่ยดูเด็กลงไปเยอะมาก โดยพี่แมวนะครับก็ออกมาเผยถึงความหล่อในครั้งนี้บอกว่าสาเหตุที่ผมตัดสินใจทำเนี่ยจริง ๆ แล้วเราอยู่หน้าจอ ก็มีแฟนคลับเนี่ยเขาทักมาบอกว่าโอ้ยพี่แมว พี่แมวดูแลหน้าตัวเองบ้างสิส่วนนี้เราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ส่วนเรื่องของการคอมเมนต์บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นการบูลลี่อะแต่เราก็ไม่ได้สนใจนะ เพราะมองว่าหน้าของเราเนี่ยหากเป็นบ้านของเราเปรียบเทียบให้เห็นภาพเราก็ต้องตกแต่งให้ดีเช่นเดียวกับหน้าของเราครับ
เราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วต้องใช้หน้าตาอย่างเช่นวันนี้ ต้องมาเจอเพื่อนๆ มาสัมภาษณ์กันโอ้โหเอาหน้าเย็นๆมาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยมันก็
อืมอืม
มันก็มันเย็นมานานแล้วล่ะ
อ่า
ก็ให้มันดีกับเขาบ้างอะไรเงี้ยสักเล็กน้อย
จริงๆย้อนกลับไปวันที่เขาคอมเมนต์อ่ะเราตกใจกับคอมเมนต์ไหมครับว่าพี่แมวไป ดูแลหน้าอย่างเงี้ยตกใจไหม
อ๋อ เรารู้อยู่แล้วเราก็เดาได้อยู่แล้วว่ามันจะออกมาประมาณไหนอะไรเงี้ยเราก็ เอ่อก็ไม่เป็นไรบางบางคนก็คอมเมนต์ดีบางคนก็คอมเมนต์ไม่ดีแล้วแต่อันเนี้ยผมไม่ไม่ได้เอามาเป็น อ่าเขาเรียกอะไรไม่ได้
คือไม่ได้มองว่าเป็นการบูลลี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือบูลลี่อะบูลลี่อยู่แล้วแต่เราไม่ได้สนใจ เพราะว่ามันก็หน้าเรา แล้วเราก็ทำงานของเราผมลองให้คิดอย่างนี้นะ สมมุติคุณเช่าบ้านหลังหนึ่งมา บ้านหลังนั้นใช่ของคุณไหมไม่ใช่เนาะ แต่ว่าคุณต้องปัดกวาดเช็ดถูบ้านไหม ต้องดูแลบ้านไหม เนาะก็ต้องดูแลแล้วยิ่งถ้าเกิดคุณทำธุรกิจในบ้าน ทำอ่าสมมติทำเปิดร้านกาแฟหรืออะไรคุณต้องตกแต่งร้านของบ้านของคุณให้เหมาะสมกับงานที่บ้านไหม คิดอย่างนี้แต่บ้านนั้นไม่ใช่ของเรานะเราเช่าอยู่ เหมือนกันร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราวันหนึ่งเราก็ต้องคืนเข้าไปแต่ด้วยหน้าที่การงานที่เราทำอยู่
ที่เราไป
เยอะเลยอ่ะเขาโอ้โหเขาบอกดึงสามส่วนเออเต็มเลยทั้งข้างบนช่วงบนช่วงกลางช่วงล่างไอ้เหนียงอะไรพวกเนี้ยนะฮะแล้วก็เก็บแก้มที่มันย้อยอะไรเงี้ย ก็ทำเถอะถ้าคิดว่าดีแล้วก็ก็ก็ทำไป ผมสลบอ่ะผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันประมาณ ถ้าถ้าวันที่ทำนะวันที่ทำก็ เจ็ดแปด ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นไม่รู้นะพี่ปุ้ยขอโทษทีแต่ว่าการ พอทำเสร็จปุ๊บพักฟื้นก็ประมาณ วันสองวันวันหนึ่งฮะวันที่สองเนี่ยจริงๆกลับบ้านได้แล้วแต่ผมขออยู่อีกคืนนึงแต่อันนี้มันยังไม่ลงตัว มันก็ยังมีบวมๆมีช้ำๆอะไรอยู่ก็เดี๋ยวรอครบอาทิตย์หน้าเนี่ยครบหนึ่งเดือนก็เข้าไปให้คุณหมอดูใครจะพูดยังไงจะบูลลี่ยังไงก็มีความสุขก็ทำไปเถิดไม่เป็นไร
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ